นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงพลอย รอยแค้น บทนำ คุณจร พลอยนภัสขยับร่างอันบอบบางเข้ามาหาผู้ปกครองของเธอ ใบหน้างดงามแบบลูกเสี้ยวของสาวน้อย ดูงดงามแปลกตา ราวกับน้ำค้างสดใส ที่หยดอยู่ตามยอดหญ้าในตอนเช้าตรู่ของวัน ดวงตาสีดำคู่งามนั้นดูแวววาว คลอน้ำที่เจ้าตัวพยายามกล้ำกลืน และฝืนยิ้ม โจนาธานเผลอเอา เผลอโอบเอวเล็กนั้นไว้อย่างกับว่าสาวน้อยช่างมีมนต์สะกดต่อตัวของเขา แม้จะรู้ดีว่าเขาเลี้ยงดูเธอมาในฐานะเด็กในปกครองไม่ใช่คนรัก แต่เธอก็ต้องตอบแทนพระคุณ สาวน้อยค่อยๆปลดเสื้อคลุมออกจากร่างกายอ่อนแอนน่าทะนุถนอม ผมสีน้ำตาลเมล็ดอัลมอนด์ของเธอคลอเคลียอยู่บนไหล่นวลเนียนน่าลูบไล้ พลอย อย่าทำแบบนี้ เขาเตือนขณะที่เธอเหวี่ยงเสื้อคลุมออกไปทางหนึ่ง ขอให้พลอยได้ทำ ขอให้พลอยได้ตอบแทนพระคุณของคุณจรบ้างเถอะค่ะ เธอไม่พูดเปล่า แต่ยังใจกล้ามากพอที่จะคล้องแขนสลา บนต้นคออันแข็งแกร่งของโจนาธาน ที่เธอบอกว่าเขาคือทุกอย่างในชีวิตของเธอ และเธอก็พร้อมจะมอบให้คนที่เธอเคารพ รัก นับถือยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง มือเรียวเล็ก ประคองใบหน้าแกร่ง เขาเป็นชายที่หล่อเหลาเอาการแม้ว่าเขาจะอายุมากพอที่จะเป็นบิดาของเธอได้ และเขารู้ว่าเธอจะทำอะไร พลอย เธอก็รู้ว่าฉันต้องการเธอ เธอยิ้ม จ้องตาสีฟ้าเข้มแบบน้ำทะเลของเขาอย่างยินดี งั้นจะรออะไรล่ะคะ เพราะพลอยก็ต้องการคุณจรเหมือนกัน เขาขบกราม ประคองใบหน้าของเธอไว้ด้วยอุ้งมืออันหนาแกร่ง และเราจะหยุดมันไม่ได้ และฐานะของเราจะเปลี่ยนไป ทว่าพลอยนภัสกลับส่ายหน้า ไม่เปลี่ยนค่ะ พลอยจะไม่ยอมให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในเมื่อสิ่งที่พลอยทำเพียงแค่เป็นการต้องการตอบแทนบุญคุณของคุณเพียงเท่านั้น จบแล้วนะคะ เพลิงพลอยรอยแค้นบทนำนะคะ ก็ตาฝากติดตามชมนิยายเรื่องนี้ของตาด้วยเนาะ ขอลงบทนำเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเขียนตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองก็จะลงให้ฟังเนาะ ฟังบทนำไปก่อนนะคะ ยังไม่ค่อยมีเวลาค่ะ คือขอเวลาพล็อตเรื่องอีกนี้นะคะ คือมันได้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายัง ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะ ก็อดใจรอสักครู่นะคะ ฝากตามนิยายของตาด้วยเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ส่วนบทนำนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตายังฝากเรื่องผู้สนับสนุนนะคะ เพราะว่าตายังอยากมีเงินเดือนใช้เนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ